สวัสดีครับ ผมจตุพร พันศรีชื่อเล่นชื่อดอนครับ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ โอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าไม่รีบกินมันจะละลาย ผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับ ที่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะครับว่าผมทำงานรับราชการอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยครับ ในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ภรรยาผม ก็ทำงานรับราชการครู เราทั้งคู่ทำงานรับราชการด้วยกันอยู่ในจังหวัดเล็กๆ ค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้องเรียกได้ว่า กินใช้อยู่แบบสบายๆ ต่อมาครับ เรามีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้น นั่นก็คือลูกสาวของเราทั้งสองคน มันทำให้รายจ่ายของเรามีเพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลยครับ รายจ่ายเรามีหลายช่องทางครับ แต่รายได้เรามีแค่ช่องทางเดียว ผมกับภรรยาผมก็ลองปรึกษา ซึ่งแน่นอนอยู่ครับว่า เราจะต้องหาธุรกิจหรือช่องทางในการทำรายได้เพิ่มขึ้น ผมเป็นเจ้าเมกะโปรเจกต์ต่างๆหลายๆอย่าง ผมอยากจะลองเปิดร้านกาแฟ ร้านขายเสื้อผ้า แต่ผมเป็นคนขี้กลัวครับ กลัวการขาดทุนครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อน โอกาสของผมก็เข้ามาครับ นั่นก็คือ เพื่อนที่ชื่อโอภาสเข้ามาเล่าโมเดล ชื่อว่าธุรกิจ Legacy ซึ่งตอนแรกเองผมเองก็คิดว่าเหมือนกับหลายๆที่ที่ผ่านมา ผมไม่ชอบในการ ที่จะต้องไปตื้อง้อขอขายใคร ซึ่งผมเองก็เป็นผู้ชายที่พูดไม่เก่ง ขายของไม่เป็น มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมขายของไม่ได้ ทำให้ธุรกิจนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยาก แต่ผมลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูครับ ลองฟังโมเดลธุรกิจนี้ ผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจที่ง่าย ใครๆก็เริ่มต้นได้ครับ ผมกับภรรยาผมเองก็ลองเข้าโปรเจกต์ที่ชื่อว่าไขมันแลกเงิน ลองกิน ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ารีบอนครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผลลัพธ์ภายใน 7-14 วัน ก็เริ่มมีคนเข้ามาทัก มันทำให้เราส่งต่อแม้กระทั่งรูปร่าง ที่ดี สุขภาพที่ดี หรือแม้กระทั่งรายได้ที่ดีให้กับคนรอบตัวได้ครับ จนตอนนี้ รายได้จากธุรกิจนี้แซงงานประจำแล้วครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าอยากจะลองทำธุรกิจดู แต่สุดท้ายมันกลายเป็นธุรกิจแบบ long term ครับ ผมตอนนี้ลาออกจากงานประจำแล้ว มาทำเป็นธุรกิจ Legacy แบบเต็มตัว สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนแรกๆในคนบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้ยาก หรือมันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับ เปิดโอกาสให้กับธุรกิจนี้ เพราะผมเห็นแบบอย่างของรุ่นพี่ในธุรกิจนี้มากมาย ผมอยากจะบอกว่าผมลองเปิดโอกาสให้ตัวเองในการกินไอติมที่ชื่อว่าโอกาสนี้ อยากจะบอกว่ามันทำให้ครอบครัวผม และตัวผมมีความสุขมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ